ใช่ใช่
กลิ่นกลิ่นกลิ่นยังไม่หอมเท่าไหร่
อ๋อไม่มีกลิ่นทุเรียนนี้
ใช่
เออ
ครับ
แล้วเสียสุกแน่นอน
สุกครับผม
เอาเอาเอาเลยเสียเอา
ป้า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 
เขาไม่ฟ้ามานานเรียน
เออไอ้ก็ป้า
เอาเสียนเสียนฮะเสียงเสียง วันนี้หมอนทองนะครับเสีย
หมอนทองครับ
หมอนทองครับดูเหลืองเลยผิว
วันนี้ วันนี้ไม่ฉีกนะฮะ ใช้วิธีปอกนะครับวันนี้เสีย
อืมทุกทุกทุกจริงนะเนี่ยแต่ว่าก็สวยเลยก็ก็สวยเลย
ดูแล้ว ไม่เหมือนกับว่าเสียไม่มีการเล้าโลมเลยเนี่ย
ไม่มีแล้วครับเร่งด่วนแล้วงานนี้
เออ ถกผ้าได้นี่คือฉีกเลยครับ
ครับ ครับผม
เสียบเลย
ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ
Kena dah ni ni. ไอ้มา เออ
โอ้ยสุกแล้วสุกแล้ว
มาทอดได้ละ
ไม่ถูกมันหามหามมันแก่เลย
อันนี้ป่าเราป่าเสือเราฮะป่าเสือเราว่าไม่สุกนะฮะ
กรอบนอกนุ่มในครับกินทุเรียนถ้ากินเละกินไม่ได้
มาก็กรีดตั้งแต่ปลายแวะนี่
เออ
เห็นไหมไม่รู้
โอ้เหลืองเนี่ย
ไม่รู้เดี๋ยวผมนี่
แต่ไม่สุกแต่แข็ง
ไม่รู้เนี่ยบ้าตาเสียถ้ากินดอกโล ได้ อ่า
เราพิเศษว่าไม่สุกนะ
ใช่มันมันแบบไอ้นั่นอยู่เลย ถ้าถ้าพูดนึงก็ซุกสักเสกไม่ซุกเสกนึงนั่นได้เลยแต่ไม่ใช่
เสียงไม่ไม่ไม่กลวงเลยนะแบบเสียงมันมัน
ใช่มันต้องเสียงเบาก่อนนะ
ไม่คือเหมือนกับว่าช่องว่างระหว่างลูกกับเปลือกเนี่ย
เออมันติดอยู่
อากาศ
มันติดกันอยู่แต่ถ้าเกิดสุกก็คือมันมันมันจะหดแล้วก็มันจะมีช่องว่างใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้ยอย่าไปครับ
ฮะ อ๋อเนี่ยขาวเลยเนื้อ
รู้โต๊ะเขา ไอ้นี่โต๊ะเขา
พี่เสือทาสีอ๋อแต่ว่าเหลืองดีอะ
ไม่มันทุเรียนมันเป็นเหลืองอยู่แล้วแต่ว่ามัน มันไม่ มันไม่หอมเลยแหละมันแบบ เนี่ยทุเรียนขนาดนี้ต้องเชื่อมอร่อยอ่า
อืมเออเออลองดู
เอาเปิดมา อ่า
โอ้เหลืองสวยเลย
จ้าเอ
โอ้กรอบ
กรอบนอกนุ่มใน
อ่านี่เห็นไหมแข็งก๊อกกันนะแรกลองแรกแข็ง
โอ้โห
กรอบนอกนุ่มใน
อ่า มาแข็งนี่มันยังแข็งอยู่นี่มันยังมือต้องนี่ อืม นี่แข็งนี่มันไม่ไม่ไม่มีนมเออ
นะฮะ เออ
แต่ว่าถ้า ลูกมันซ้อนพอดี
คุยกัน
ใช่ไหมอันนี้กิน
ถ้าถอดเป็นร้อยอย่างนี้
อ่าเชื่อมร้อย
ทำแขกอร่อยนะ
คนนี้คนนี้ป๋าเสิร์ชเราครับ
ต่อมาก็
พี่เสิร์ฟ
tujuh ratus dua puluh ni.
เออนี่ฮะ พี่เสิร์ฟพี่เสิร์ฟพูดภาษาอะไรเนี่ยฮะ
Dua puluh
Nak punya nak tadi aku.
ตกลงสูงไม่สูงกระเสีย
พรุ่งนี้ครับสุกวันนี้
มันมัน
<laughs>
อร่อยไหมนะ
ก็ประมาณ
ชอบ
ไหวแม่ตัวเจ้า
ถ้าถ้าแข็งแบบนี้พอชอบ
เออเออ เอาไอ้มากกินได้แล้วโอเคเลยเนี่ยนี่เจอ
มาชอบของแข็งแข็ง
อันนี้เก็บไว้นะ
เออเออเก็บไว้เก็บไว้
อันนี้ผ่านนะ
อืม
ไหวแม่ตัวเจ้า
เราจะมาเจอกัน มาต่อมาต่อ โอ้เข้ากันดี
โอ้โหปอกเก่งจริงเสียเนี่ยไม่ธรรมดาจริงฮะ
หัวอร่อย
นี่ฮะฉีกทุเรียนครับแบกทุเรียนฮะ
เละไหมเสีย
โอเค
สักเสียพ่อเลยฮะคนสิก